วันนี้นะฮะเราจะพาทุกๆคนนะครับมาดูวิธีการติดตั้ง Smart PV Optimizer จาก Huawei ครับว่าวิธีการติดตั้งจะเป็นยังไง แล้วมันพิเศษยังไงบ้าง เดี๋ยววันนี้มาชมกันเลยครับผม
ก่อนอื่นเราก็ต้องติดตั้งรางกันก่อนนะครับ โดยรางที่เราใช้นะครับก็จะเป็นรางอลูมิเนียมนะครับ
ก็จะ
ทำการเดินสายไฟนะครับ โดยเราจะยึดสายไฟไว้กับรางครับ เพื่อไม่ให้สายไฟเนี่ยโดนกับหลังคาโดยตรง
โดน
จะได้ไม่โดนความร้อนครับทำให้สายไฟเราเนี่ยมีอายุการใช้งานที่ยาวนานขึ้นครับ และนี่ก็คือ Smart PV Optimizer นะครับ
เนี่ย
ของ Huawei ครับ รับประกัน 25 ปีเลยนะครับตัวหลังจากนั้นก็ติดตั้ง
นี้
Optimizer เข้ากับรางเลยจากติดตั้งเสร็จนะครับ
หลัง
ก็ต่อสาย MC4 เชื่อม Optimizer เข้าด้วยกันครับสำหรับสายงานนี้เราจะใช้แผงของ LONGi ขนาด 555 วัตต์นะครับ รับประกันการผลิตไฟยาวนานถึง 25 ปีเป็นเลย หลังจากนั้นก็ต่อ MC4 จากแผงเข้า Optimizer ครับ ขั้นตอนนี้แหละครับ จะทำให้ Optimizer เขาสามารถทำงานร่วมกับแผงได้ครับ โดยเขาจะช่วยปรับแรงดันครับ แล้วก็ตรวจสอบการทำงานของแผงรายแผงเลยครับ
ก่อนจะติด
ตั้งแผงนะครับ แล้วก็จะทำการวัดก่อนเพื่อความสวยงามครับ ก็ทำแบบนี้นะครับ จนครบ 18 แผงเลยครับ ขั้นตอนสุดท้ายก่อนรันระบบนะครับ วิศวกรของเราก็จะ add Optimizer เข้าไปใน Fusion Solar ทีละตัวทีละตัวเลยครับ สวยงามครับโซลาร์เซลล์ระบบ On Grid บวกกับ Optimizer นะครับ